โอเค ปีนี้เป็นปีที่สองแล้ว
ครับผม
ครับผม
งานSUDSAPDAคนหล่อขอทำดีเนาะรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกยังไง
ก็ ดีใจแล้วกันที่เราได้มาเป็นคนหล่ออีกปีหนึ่ง
อ่า
เป็นปีที่สิบแปดเออเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราก็ เป็นบรรยากาศที่แบบคุ้นเคยแล้วก็น่าจดจำตั้งแต่ปีที่แล้วที่เรามาแล้วแบบเจอแฟนๆทุกด้อมแล้วเราก็มีการแบบเจอพี่ๆคนหล่อทั้งหลายที่เขายินดีต้อนรับเราอย่างดีในปีที่แล้ว
อ่า ใช่
ปีนี้นี่เรามาเป็นแบบ แบบคนเคยมาแล้วเออเราไม่เป็นหน้าใหม่
คนเคยมาแล้วเหรอ ก็
ก็
สนุกสนุกสนุกผมว่ามันเป็นปีที่ที่คุ้นเคยเหมือนที่น้องพูดไปแล้วก็แฟนคลับก็ยังหนาแน่นเหมือนเดิมนะครับ
ดี
แล้วหวังว่าปีนี้เราจะได้ไปทำโปรเจกต์เหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วก็ไปหาน้อง
เมื่อปีที่แล้วเราหาน้องๆไปหาเด็กแบบโอ้โหมี
ๆตัวแค่นี้เอง
แล้วก็วิ่งมากอดแบบปุ๊บปุ๊บ
ปีนของเราเลยน้องเขาแบบจอยมาก
<laughs> สนุกแล้วผมไปเล่านิทานไปฮะโอ้โหไอตักไอติมอะไรมีเด็กแบบหลากหลายมากเลยครับก็
เรานิทาน ใช่
ดีใจที่เห็นรอยยิ้มของน้องๆทุกคนเหมือนกันครับ ส่วนปีนี้เราจะมาในในธีม Change for Future อ่า
future เลย
ต้องรอดูก่อนว่าเราจะไปทำอะไร เพราะตอนนี้เรายังไม่รู้ แต่ว่าเราคงจะไปในด้านของ environment
อ่า
ในเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ครับ
แล้วทีนี้ถ้าวันหนึ่งเปลี่ยนกัน พูห์เป็นพาเวลพาเวลเป็นพูห์
อ่า
จะอยากเปลี่ยนอยากอยากทำอะไร
อุ้ย
เปลี่ยนมันก็มันก็พาเวลพูดิมันก็ไม่ได้ไม่ต้องพูพาเวล
ไม่เขาหมายถึงว่าสลับร่าง โอ้โหไม่ได้เลยดิ
<laughs> อ่าล้อเล่นเถอะ
โอ้โหไม่ได้เลยดิ
เอาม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 า
ไม่ได้เลยดิเรื่องเนี้ย ยังไงยังไงอยากทำอะไร
ทำอะไรเหรอ อืม ทำอะไร ไป ไปซิ่งมาปีดของพี่ก่อน
อ่า
ตอนนี้อ้าวเขากำลังเห่อรถใหม่
อ่า
แบบโอ้โห
แล้วมอไซค์พี่อะ
ทุกวี่ทุกวัน
ไม่ขี่เหรอ
ก็ก็คุณเดี๋ยวนี้คุณก็ไม่ขี่ คุณบอกมันจะพังแล้วมั้ง
ก็ไม่ได้ดูนานแล้วตอนเนี้ยยังอยู่หรือเปล่าในคอนโด
<laughs> ถูกนี่ก็เลยไปซิ่งมาปีด
อ่า
ไปซิ่งรถรถใหม่เขาหน่อย
ส่วนผมเหรอ ถ้าผมเป็นน้องภูหนึ่งวันก็คง
ไปสอบแทนผมตอนนี้ไป
แต่พี่ไม่รู้เรื่องเลยนะ พี่ไม่รู้เรื่องเลยนะ
<laughs> ก็ตกดิ
พี่คงไปถ่าย TikTok ทุกคนกับเพื่อนเออเพื่อนทุกคนของหนู
อ่าได้
ไปไปในคณะก็ไปถ่ายให้หมด
คุณอยากถ่ายบ้างไหม
ได้
เรียนที่เนี่ยแล้วก็เอ็นอ่ะ
เออ
มัน
ไหนลองไหนลอง
มันคืออะไร
มันมันคือเพลงมันมันแบบทำหน้านิ่งคุณต้องเก๊ก
อ่า
คุณก็เอียงเอียงตามเพลง
แค่นี้เลย
ผมห้ามขำแล้วผมก็จะส่ง mini heart เฮ้ยคุณยิ้มแล้วเนี่ย เออ
มันง่ายเกินอันเนี้ย
โอ้
อ่ะอันนี้ถามนอกเรื่อง
ครับ
ด้วยความที่เพจเรามันเกี่ยวกับบันเทิงด้วยอะไรอย่างเงี้ย ตอนเนี้ยชอบติดตามศิลปินคนไหน
อ่า
ศิลปินคนไหนเหรอครับอืม
ตอนนี้ติดเพลงไหนอยู่หรือเปล่า
ผมเหรอ
เพลงเหรอตอนนี้เพลงอืมอ่าพี่ใคร
เอาส่งมาอย่างนี้เลยดิ
เอาให้พี่ตอบก่อนมั้ง
ไม่ผมก็มีฟังหลายรูปแบบอะมีทั้ง K-pop มีทั้ง มีทั้งฮิปฮอปของฝั่งอเมริกาก็ฟัง อย่างเจปาก็ชอบเจปาเฟลิกแล้วก็แบบ Stray Kids อะไรเงี้ยก็ฟังฟังก็เมนูเหมือนเดิม หนูอะ
ของผมเหรอของผมก็ เอาจริงก็ ฟังแบบแทบทุกแนวฟังไปเรื่อยเอาจริงส่วนใหญ่ก็เพลงไทยก็ฟังเพลงไทยถ้าเป็นศิลปินไทยนะผมว่า
อ่า ชื่อพาเวลปะ
อ่ะได้ Take you oh baby
ไอพี่ แหม่หนูก็ยง
<laughs>
<laughs> ขายช่ำเลยไหมเนี่ยพวกเรา
ไม่ก็ พวกเราก็มีความฝันที่อยากจะเป็นแบบศิลปินแบบตามแบบพวก
อ่า เป็นไอดอลเหรอ
ใช่ผมผมเห็นแบบพี่นนทนนท์นี้พี่บิวกิ้นนี้เขาแบบโอ้โหเก่งมากเราก็แบบมีความฝันที่อยากจะไปทำแบบนั้นให้ได้เก่งเหมือนเขาบ้างครับก็เอาจริงเราก็เริ่มมีเริ่มมีเพลงปล่อยเพลงออกมา
อ่า ใช่ใช่ เออ
ของผมก็ปล่อย เอ็ม วี ไปแล้ว
ปล่อยมาแล้ว
อืมก็หวังว่าในอนาคตนะครับพี่ชอตครับก็เผื่อจะได้เพิ่มอีกสักเพลงนะครับ
เขาต้องมีให้เราอยู่แล้วดิ
หรือจะมีต่อไปเรื่อยๆนี่ก็ดีนะจ๊ะ
เอามาช่ำๆเลย
<laughs>
ไหนบอยบอยเจอนี่ที่แบบล่าสุดที่แบบโหแบบอีสนุกแบบติดเทรนด์โลกเลย
อี พี ล่าสุดคือไปสวนน้ำ
ไปสวนน้ำ
เอาจริงมันแทบจะมีม
คือทุก อี พี ที่เราไปเนี่ยมีมีหมดแล้วก็มีสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะโดนแคปมาลงใน TikTok แฟนๆก็จะแบบแคปตลอด
อืม ล่าสุดนี่คุณกางเกงขาดนะ
เกงขาด
เป้าขาด
เป้าขาดผมอ่ะ
และอยู่ดีๆคุณก็มากดน้ำผมอีก
ก็คุณไปกดที่สายแล้วที่สายก็เป็นทีมผม
เอาผมก็แค่จับไว้ช่วยพี่พลพี่พลก็ทีมผม
ไม่ได้ไงผมผมก็ต้องช่วยลูกพี่ผมก็เลยจับคุณกดน้ำจับ
อ๋อ โอ้โหแรงมากมาหมี
spoil อี พี ต่อๆไปได้ไหมว่ามันจะแบบมันจะฮามันจะสนุกหรือมันจะแซ่บหรือมันจะยังไงบ้าง
อีพีต่อไปเหรอ อีพี ต่อไปศุกร์นี้นะครับเป็นสวนน้ำเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นเครื่องเล่นที่ ครบเครื่องเพิ่มมากกว่าเดิม
ว่าเสียวก็เดิม
อ่าใช่แล้วแบบรอบนี้นี่คือเรามีโชว์ความเท่นะแบบ teaser ที่ปล่อยไปเมื่ออาจจะเห็นแล้วนี่มันอย่างนี้
ยังไง
อืมเออนี่
อ๋อเยิน
นี่เป็น surfboard แล้วมันนี่
อ่า เซิร์ฟบอร์ด สนุกบอร์ด
นี่ <laughs> เป็น surfboard อ่า
อ่ะ surfboard surfboard
ก็ผมก็ไปเล่นครั้งแรกที่นู่นก็ เอาจริงเราไปแอบซ้อมก่อนที่เขาจะเริ่มกดถ่ายจริงสนุกแล้วก็ติดคุยกับพี่ที่เป็นแบบ
สนุกมาก
อะไรเรียกว่าอะไรเป็น
instructor
lifeguard อ่าเป็นแบบคนช่วยตรงนั้นอ่าเขาก็
อ่า
รายการนี้นี่คือทำให้แบบเรารักกันขึ้นไหมคะหรือว่าตี
สอน
อ๋อน่าจะมีศัตรูมากขึ้นนะฮะ
กัน
ตีกันทั้งรายการครับสิบสองคน
รายการเนี้ย เดี๋ยวรอดู
ไม่ใช่แค่เราสองคนใช่ป่ะแบบ
ไม่ใช่ผมว่าเพื่อนๆตอนนี้ยังไม่อยาก
<laughs>
spoil แต่มีบางคนคือแบบว่าหมายตากันแบบทุก อี พี เลย
อี พี หลังๆบอกเลยยิ่งกว่าเปิดศึก คือตีกันเลย
ไม่มี
ตีกันแบบเห็นได้ชัด แบ่งทีมแบ่งทีมคือรู้เรื่อง
ต้องต้องรอดูต้องรอดู ต้องรอดูเลยอะ
<laughs> ฮา
แล้วปกติได้ไป แบบผู้ชายเยอะๆเป็นกลุ่มใหญ่ๆแบบ
แบบนัดกันเที่ยวอะไรอย่างงี้ไหมแบบปกติ
เออมีไหม
อืมเอาจริง
ก็ก็มีนะแต่ไม่เท่าไม่เท่าแบบสิบสอง
ใช่อันนี้มันใหญ่มากเป็นกลุ่มที่แบบคิวค่อนข้างแน่นเหมือนกันตอนนี้เราเราอยู่ด้วยกันก็คือในในกอง
ใช่
Pit Babe
ใช่
ซึ่งตอนนี้เราก็ถ่ายไปครึ่งเรื่องเออ
อ่าครึ่งเรื่องแล้วนะตอนนี้ก็คิวทั้งหมดมีสามสิบ สามสิบหกป่ะ
ใช่ประมาณนั้นครับ
ตอนนี้ก็สิบแปดแล้วก็ใกล้เสร็จแล้วทุกคนรอดูได้เลยวันที่สอง
สองพฤษภาคมนี้ครับ
อ่าพฤษภาคมเร็วๆนี้
เหมือนเดิม
อะไรนะจ๊ะ
ครบรสเหมือนเดิม
โอ้ยยิ่งกว่าเดิมอีก
เข้มข้นแน่นอนแล้วก็เปลี่ยน feel ให้ให้ทุกคนตื่นเต้นไปกับสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น
อ่าแล้วก็มีตัวละครใหม่ด้วย เข้ามา
spoil ได้ไหม
spoil ได้เพราะว่าเขาก็เปิดตัวไปแล้วน้องน้องน้องมิวเล่นเป็นวิลลี่
อ่าพี่มิว
ก็เป็นตัวแบบว่าตัวโกงปั่นชีวิตของพวกเราสองคน
เออเป็นตัวปั่นเข้ามาปั่นอืม
ไหนขอสามคำให้แบบ ซีซั่นสองได้ไหมว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับซีรีส์
โห
อืม
คนละสามคำ
อ้าวคนละสามคำ
เอาเครียดแล้ว
Pit Babe หรอ
เครียดแล้ว จ้า
Pit Babe ก็ สดหลุดหล่ำชุ่ม
ลูก็มา
เหลียวสูอ่ะเออ
อื ม
มันแบบ
ตัวคะ
เล่นเลย ยังไงจากที่หนูเล่นมามันมีมันมี
สะ
มีคำอะไรที่อยู่ในใจอยากจะบอกแฟนๆไหม
อ่า
มันจะ
บอกเป็นสามพยางค์ให้พี่เลยสำหรับพี่เบฟนี่
อ่ะ ยังไง
อย่าดื้อนักนี่บอกเลยว่าชาลีเอาจริงเรื่องเนี้ย
อ่าแม่ ที่พี่อ่านมาพี่ไม่ได้ดื้อนะ ในบทอะลองไปดูได้
อืม คุณดื้อคุณแบบโอ้โหไปทำอะไรเต็มไปหมด
อ่าอยู่คุณลองดู
นี่
จะมีเรื่องราวที่ทำให้แฟนๆของเอ่อเบฟกับชาลีเนี่ย จะหยุดฮอปเลยแล้วจะกลับมาเศร้าแทน
อืม
ต้องรอดูพูดเยอะไม่ได้
เออ <laughs>
แล้วเอาอยู่ไหมอะดื้อแล้วเอาอยู่ไหมปกติ
อะไรนะครับ
ปกติถ้าพาเวลดื้อแล้วเอาอยู่ไหมคะ
เออ
เอาอยู่อยู่แล้วชิวๆสบายๆเนี่ย
นี่สบายเหรอ
เนี่ย
อ่าต้องรอดูแล้วล่ะ
โอเคงั้นฝากผลงานหน่อยค่ะ
อ่ะฝากผลงาน
ก็ฝากนะครับ รายการ Boy Journey Outing ฟินนอกบ้านครับ ก็เป็นรายการของพวกเรา Pit Babe สิบสอง คนครับก็ดูได้ทางช่องวัน
ครับ
สามสิบเอ็ด เวลา สี่ทุ่มสิบห้า ทุกวันศุกร์ครับ ส่วน Pit Babe The Series ของเรานะครับซีซั่นสองก็ดูได้หลัง
ซีซั่นสอง
Boy Journey จบพอดีครับ สอง พฤษภาคมนี้กับ First Episode
ต่อกัน เลย ครับ
ครับผมแล้วก็ปลายปีมีสิงสาลาตายครับ
แล้วหลังจากนั้น
Goddess Bless You from Death
อ่าปีนี้ก็สองปีเลย
ดูกันไป อิ่มๆ จุกๆ ทั้งปีตลอดปีแน่นอน ยาวไปถึงปีหน้า
เอ้ยสองเรื่องเลยใช่สองเรื่อง
เพราะว่าเพราะว่าสิงสานี่เรา on มัน สิบสาม ตอนก็ถึงว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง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 
เออ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแม่ช็อตมานะวันนี้
<laughs> นั่นเลยครับ ฝากติดตามด้วยครับกับพูห์พาเวลครับ
อ่าฝากด้วยครับบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย